ในเมืองมุมไบมีเรือนจำขนาดใหญ่แห่งหนึ่งที่เมื่อค่ำคืนมาเยือนความโหดร้ายต่อนักโทษหญิงก็เริ่มต้นขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้ามาทำอะไรตามใจชอบ โดยไม่มีใครกล้าขัดขวางผู้หญิงทุกคนในนั้นเงียบด้วยความกลัวหากใครกล้าเอ่ยปากพูด ก็จะถูกทำให้เป็นตัวอย่างจนนักโทษคนอื่นไม่กล้าทำตาม แต่แล้ววันหนึ่งมีเจ้าหน้าที่หญิงผู้กล้าหาญคนหนึ่งมาถึงเธอประกาศว่าความอยุติธรรมนี้จะต้องยุติลงเธอถอดเครื่องแบบตำรวจออกแต่งตัวเป็นนักโทษ และเข้าไปในเรือนจำคืนแรกนั้นเองเจ้าหน้าที่ระดับสูงเข้ามา และสายตาของพวกเขาจับจ้องไปที่เธอคำถามคือผู้หญิงที่กล้าหาญคนนี้ จะกลายเป็นเหยื่อของเหล่าคนโฉดเหมือนนักโทษคนอื่นๆ หรือเธอจะสามารถจับตัวคนร้ายและนำความจริงออกสู่สายตาชาวโลกได้ มาค้นหาคำตอบในเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพื่อนเพื่อนเมืองมุมไบคือเมืองที่ภายนอกดูสว่างไสวเปล่งประกายและน่าหลงใหล แต่ภายในเต็มไปด้วยความมืดมิด และความจริงอันน่าสะพรึงกลัวว่ากันว่าเมืองนี้ไม่เคยหลับไหลไม่ว่า จะเป็นกลางวันหรือกลางคืนถนนหนทางของมันยังคงคึกคักในเมืองมุมไบแห่งนี้ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงที่เด็ดเดี่ยว และเข้มงวดนามว่าผู้กำกับการติกาสิงห์เธอดูสงบ และมีเหตุผลจากภาย นอกแต่ภายในนั้นแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นในความยุติธรรม และยึดมั่นในหลักการแม้ แต่เหล่าอาชญากรตัวฉกาจในมุมไบยังหวาดกลัวเมื่อได้ยินชื่อของเธอ มีคำกล่าวว่าแม้อาชญากรที่ไม่ผิดจริงๆ เมื่อได้ยินชื่อรติกาจะยอมสารภาพบาปเพียงเพราะความกลัว รติกามาจากเมืองเล็กๆ ชื่อยาเธอต่อสู้อย่างหนักจนได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้กำกับการในเมืองใหญ่อย่างมุมไบชีวิตของเธอไม่ต่างจากเรื่องราวในภาพยนตร์เธอฝ่าฟันอุปสรรค และความขมขื่นของสังคม เพื่อเปลี่ยนความฝันให้เป็นจริงดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยความซื่อสัตย์และในใจของเธอมีไฟแห่งความยุติธรรมที่ลุกโชนเธอไม่เพียงแค่เป็นตำรวจแต่ยังเป็นแสงสว่างแห่งความหวังสำหรับผู้ที่ถูกกดขี่หลักการของเธอแน่วแน่ ไม่ว่าผู้กระทำผิดจะยิ่งใหญ่แค่ไหนพวกเขาจะต้องได้รับโทษ นั่นคือเหตุผลที่ชื่อของเธอทำให้ตรอกซอกซอยของมุมไบสั่นสะเทือนด้วยความหวาดกลัว วันหนึ่งในตอนเช้ารติกากำลังนั่งอยู่ในห้องทำงานของเธอจิบชา และอ่านพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ฉบับล่าสุดทันใดนั้นประตู ก็เปิดออกคนงานในเรือนจำชื่อมาเฮดซึ่งทำงานเป็นผู้ช่วยในครัว และทำความสะอาดที่เรือนจำหญิงมุไบเดินเข้ามาด้วยสีหน้าซีดเผือด และดูหวาดกลัวเขาพูดด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ท่านผู้กำกับผมมีเรื่องสำคัญมากต้องบอก รติกาวางหนังสือพิมพ์ลงวางถ้วยชาไว้ข้างๆ และถามด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า มาเฮดบอกมาเรื่องอะไร มาเฮดพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเทา ท่านครับนักโทษหญิงในเรือนจำมุมไบไม่ปลอดภัย ทุกคืนพวกเธอถูกปฏิบัติอย่างโหดร้ายข่มขู่ และถูกใช้ประโยชน์จากความเปราะบาง ใบหน้าของรติกาเคร่งขรึมขึ้น เธอถามด้วยน้ำเสียงเข้มงวด นายรู้ไหมว่านายกำลังกล่าวหาเรื่องร้ายแรงแค่ไหน มาเฮตตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ผมรู้ครับท่านแต่ผมพูดความจริงตำรวจที่ทำงานตอนกลางวันกลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายนักโทษหญิงในตอนกลางคืนพวกเขาข่มขู่ และใช้ประโยชน์จากความกลัวของพวกเธอ ดวงตาของรติกาเริ่มลุกโชนด้วยความโกรธเธอถามว่า นายมีหลักฐานหรือไม่ มาเฮสสูดหายใจลึกและตอบว่า ผมเห็นทุกอย่างด้วยตาตัวเอง แต่ผมไม่มีอำนาจ หรือความกล้าที่จะเก็บหลักฐานถ้าผมพูดออกไปผมอาจจะไม่มีชีวิตอยู่ถึงวันนี้ นั่นคือเหตุผลที่ผมมาหาท่านเพราะผมเชื่อใจท่าน รติกานิ่งเงียบไปครู่หนึ่งรอยย่นบนหน้าผากของเธอปรากฏชัดเธอถามว่า มาเฮตตอนที่ฉันไปเยี่ยมเรือนจำเมื่อสัปดาห์ก่อนทำไมไม่มีนักโทษหญิงคนไหนร้องเรียนเลย มาเฮชก้มหน้าลงและตอบว่า ท่านครับพวกเธอทุกคนอยู่ภายใต้เงาของความกลัวพวกเธอถูกข่มขู่ถ้าพูดออกไปผลลัพธ์จะเลวร้ายจนไม่อาจจินตนาการได้รติกายืนขึ้นและมองออกไปนอกหน้าต่างหลังจากนิ่งเงียบชั่วขณะเสียงของเธอแข็งแกร่งดุจเหล็ก มาเฮตนายแสดงความกล้าหาญมากตอนนี้ถึงตาของฉันแล้วเย็นนี้ฉันจะไปเยี่ยมเรือนจำโดยไม่แจ้งล่วงหน้าเพื่อนๆผู้กำกับการติกาสิงห์คือบุคคลที่หาได้ยากในสังคมนี้เธอคือผู้หญิงที่ใช้เครื่องแบบของเธอ เป็นอาวุธแห่งความยุติธรรมไม่ใช่สัญลักษณ์แห่งอำนาจสำหรับเธอผู้หญิงไม่ใช่แค่ร่างกายที่อ่อนแอแต่เป็นมนุษย์ที่มีคุณค่า และเธอรู้ดีว่า เมื่อสังคมชี้หน้าใส่ผู้หญิงครั้งแล้วครั้งเล่าความเจ็บปวดนั้นลึกซึ้งเพียงใดเฉพาะผู้ที่เคยเผชิญความเจ็บปวดในความเงียบเท่านั้นที่เข้าใจด้วยความมุ่งมั่นและความกล้ารติกาไปถึงประตูเรือนจำหญิงมุไบในเย็นวันนั้นผ่านพิธีการและการต้อนรับจากผู้คุมเรือนจำทุกอย่างดูเป็นระเบียบเรียบร้อยในเอกสารและบันทึกแต่หัวใจที่ผ่านประสบการณ์ของรติการู้ดีว่าความจริงที่แท้จริงมักซ่อนอยู่หลังกำแพงที่สายตาคนทั่วไปมองไม่เห็นเธอเรียกนักโทษหญิงมาสอบถามในห้องแยกแต่ทุกคำถามได้รับเพียงความเงียบบางคนก้มหน้าลงบางคนริมฝีปากสั่น แต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาความกลัวความเหนื่อยล้า และความสิ้นหวังปรากฏชัดบนใบหน้าของทุกคนรติกาตระหนักได้ทันทีว่านี่คือความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าสียองกรีดร้องนับพันเธอรู้ว่า จนกว่าพวกเธอจะเชื่อมั่นว่ามีคนปกป้องพวกเธอจะไม่กล้าเปิดปากวันต่อมารติกานั่งอยู่ในห้องทำงานไฟล์วางกองอยู่ตรงหน้า แต่สายตาของเธอจ้องมองไปในอากาศคำถามวงเวียนในหัวของเธอ จะนำความจริงออกมาได้อย่างไรคำถามนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนเธอตัดสินใจก้าวไปสู่การตัดสินใจที่อันตรายที่สุดในชีวิตเธอรู้ว่า ถึงเวลาต้องเปิดเผยความจริงแม้ว่า จะต้องเดิมพันด้วยชีวิตของเธอเองก็ตามเธอเรียกผู้ใต้บังคับบัญชาที่ไว้ใจได้คนหนึ่งมาและพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่นคืนนี้ฉันจะปลอมตัวเป็นนักโทษและเข้าไปในเรือนจำไม่มีเครื่องแบบไม่มีการแจ้งเตือนเพื่อให้ความจริงปรากฏและแล้วคืนนั้นก็มาถึงคืนอันมืดมิดที่ไม่เพียงเขย่าชีวิตของรติกาแต่ยังเผยโฉมหน้าที่โหดร้ายที่สุดของมนุษยชาติกฎหมาย และความยุติธรรมวันที่ สิบแปด มีนาคมวันพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาบรรยากาศในมุมไบเต็มไปด้วยความอึดอัดอากาศชื้นจนหายใจลำบากเจ้าหน้าที่ตำรวจรอบเรือนจำบางคนหลับบางคนสูบบุหรี่อย่างไม่ใส่ใจและบางคนเมามายในอำนาจใช้เครื่องแบบในทางที่ผิดท่ามกลางสถานการณ์นี้รติกาตัดสินใจก้าวไปด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งดุจเหล็กเธอสวมชุดนักโทษคลุมหน้าด้วยผ้าคลุม และเข้าสู่เรือนจำหญิงมุไบด้วยตัวตนปลอม ภารกิจนี้เหมือนการเดินในความมืดเพียงลำพังไม่มีการปกป้องไม่มีตัวตนมีเพียงความมุ่งมั่น และความเชื่อว่าหากความจริงไม่ปรากฏความยุติธรรมจะตาย เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเธอมาถึงส่วนของเรือนจำที่นักโทษหญิงถูกแยกขังบรรยากาศแตกต่างจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงผนังเปื้อนคราบชื้นอากาศเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นเสียงสะอื้นแผ่วเบา และเสียงตะโกนด่าทอ พร้อมการลงไม้ลงมือรติกาเห็นภาพที่แม้แต่คนที่เข้มแข็งที่สุด ก็ต้องหวาดกลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนบังคับให้ผู้หญิงเต้นบางคนลูบไล้ร่างกายของพวกเธอบางคนหัวเราะเยาะหยันผู้หญิงบางคนยอมจำนนด้วยความสิ้นหวังบางคนกรีดร้องแต่ถูกปิดปากความเจ็บปวดที่ไม่อาจอธิบายได้เขียนอยู่บนใบหน้าของพวกเธอหัวใจของรติกาเต้นแรงเธอรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่เรือนจำแต่เป็นนรกที่อำนาจครอบงำกฎหมาย แต่เธอมาเตรียมพร้อมใต้เสื้อผ้าของเธอมีกล้องลับที่บันทึกทุกฉากไมโครโฟนที่ซ่อนอยู่ในปกเสื้อส่งทุกเสียงไปยังทีมลับภายนอกรติกาไม่ได้มาคนเดียวเธอมาพร้อมทีมที่ยึดมั่นในความจริงเมื่อรติกาเข้าไปอยู่ในกลุ่มนักโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งเดินตรงมาหาเธอด้วยสายตาสงสัย และยิ้มเยาะเขาถามว่าแกเป็นใครไม่เคยเห็นหน้าแกมาก่อนชื่ออะไร รติกาสูดหายใจลึกควบคุมความโกรธและพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ฉันเพิ่งถูกพามาที่นี่ค่ะตำรวจคนนั้นบิดหนวดและถามด้วยน้ำเสียงเข้มทำผิดอะไรมารติก้ามหน้าและตอบว่าฉันถูกกล่าวหาว่าขโมยแต่ฉันบริสุทธิ์ฉันไม่ได้ทำอะไรตำรวจสองสามคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆหัวเราะเยาะคนหนึ่งพูดว่าทุกคนที่นี่ก็พูดแบบนี้และไม่มีใครยอมรับความจริง เขาถามต่อชื่ออะไรนะ รติกาตอบด้วยน้ำเสียงสงบแต่ชัดเจนฉันชื่อสุมิตราตำรวจคนหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงเย่อหยิ่งชื่อแปลกดีนี่เอาล่ะอย่าพูดมากมาบีบเท้าให้เราหน่อยไม่งั้นจะเจอดีรติกามองตรงเข้าไปในดวงตาของเขาและพูดด้วยน้ำเสียงสงบแต่หนักแน่น ฉันมาที่นี่เพื่อรับโทษไม่ใช่เพื่อรับใช้ท่านตราบใดที่ข้อกล่าวหายังไม่พิสูจน์ฉันเป็นเพียงผู้ต้องหาไม่ใช่ทาสคำพูดนี้ทำให้บรรยากาศตึงเครียดตำรวจคนหนึ่งตะโกนด้วยความโกรธปากดีนักทำตามที่สั่งไม่งั้นจะขังแกในห้องที่แกจะต้องร้องไห้ไปตลอดชีวิตรติกาทำน้ำเสียงให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อกลัวฉันมาที่นี่เพื่อล้างมลทิน และยิ่งท่านข่มขู่ฉันยิ่งมีพลังมากขึ้น ในขณะนั้นนักโทษหญิงคนหนึ่งที่ดูอ่อนแอเดินมาหาเธออย่างเงียบๆดวงตาของเธอ เต็มไปด้วยน้ำตาเธอกระซิบว่า นั่งลงเธออย่าพูดอะไรกับพวกนี้ทำตามที่พวกเขาบอกพวกนี้ตีและทำให้อับอายที่นี่มีกฎเพียงข้อเดียวมีชีวิตอยู่แต่ต้องเงียบรติกาถามอย่างนุ่มนวลทำไมเธอไม่เคยต่อสู้ นักโทษมองรอบๆด้วยความหวาดกลัวและกระซิบว่าที่นี่เต็มไปด้วยความกลัวใครพูดออกไปจะถูกขังในห้องเดี่ยว และในตอนกลางคืนจะถูกทำสิ่งที่แม้แต่คิดก็ทำให้วิญญาณสั่นสะท้านทันใดนั้นตำรวจคนหนึ่งคว้าแขนของรติกาและพูดด้วยน้ำเสียงดุดันพอได้แล้วฉันจะพาแกไปที่ห้องที่ความหยิ่งของแกจะถูกทำลายรติการู้ว่าตอนนี้ถึงจุดสำคัญของเกมเธอเดินตามเขาไปอย่างเงียบๆและถูกผลักเข้าไปในห้องมืดที่มีเพียงเธอกับตำรวจสองคนประตูถูกปิดล็อกตำรวจคนหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย บอกมาว่าแกเป็นใครทำไมถึงกล้าทำตัววุ่นวาย อีกคนหัวเราะเด็กสมัยนี้คิดว่าตัวเองเป็นเสือ แต่เราจะทำให้แกเห็นว่าชีวิตแกจะพังได้ยังไง รติกามองทั้งสองด้วยสายตาสงบแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจเธอพูดว่าฉันไม่ได้พูดอะไรผิดแล้วทำไมพวกคุณถึงพาฉันมาที่นี่ ตำรวจคนหนึ่งขยับเข้ามาใกล้และข่มขู่เงียบเสดียวครึ่งชั่วโมงแกจะรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน รติการู้ว่าเวลานั้นมาถึงแล้วเธอสูดหายใจลึกและพูดด้วยน้ำเสียงดังก้องดุจสายฟ้าฟังให้ดีฉันไม่ใช่สุมิตราฉันคือผู้กำกับการติกาสิงห์ และทุกสิ่งที่พวกคุณทำอยู่ถูกบันทึกไว้ทีมของฉันกำลังดูทุกการเคลื่อนไหวของฉันอยู่ทั้งสองตำรวจตกตะลึงใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวความเย่อหยิ่งในน้ำเสียงของพวกเขากลายเป็นความตื่นตระหนกในพริบตารติกายืนนิ่งใบหน้าของเธอแข็งแกร่ง และจริงจังดวงตาของเธอ เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่อาจสั่นคลอนเธอเปิดเผยตัวตนของเธอเร็วกว่าที่คาดไว้เพราะเธอรู้ว่าตำรวจสองคนนี้เพิ่งถูกย้ายมาประจำการที่นี่ได้ไม่นานจิตใจของพวกเขายังไม่ถูกครอบงำโดยความชั่วร้ายทั้งหมดยังมีมนุษยธรรมหลงเหลืออยู่บ้าง รติกามองทั้งสองและถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่นพวกนายชื่ออะไร คนหนึ่งก้มหน้าลงและตอบว่าผมชื่ออรชุนอีกคนสูดหายใจลึกและตอบว่าผมชื่อวิกรมรติกาหยุดชั่วครู่และถามต่อรู้ไหมว่าพวกนายกำลังพูดกับใคร ทั้งสองมองหน้ากันและตอบพร้อมกันไม่รู้และเราไม่สนด้วยที่นี่ทุกคนต้องยอมจำนนแม่แต่แกก็จะต้องยอมเมื่อเจ้านายมาแต่รติกาไม่หวั่นไหวเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ดังขึ้นฟังให้ดีฉันคือผู้กำกับการติกาสิงห์ และฉันบอกเรื่องนี้กับพวกนายเพราะพวกนายจะต้องมากับฉันนี่ไม่ใช่ภารกิจส่วนตัวแต่เป็นภารกิจเพื่อมนุษยชาติทั้งสองตกตะลึงอรชุนพูดด้วยความหงุดหงิด ถึงเป็นผู้กำกับการแล้วยังไงเราเองก็เป็นตำรวจไม่ใช่คนธรรมดาวิกรมหัวเราะเยาะดูสิอรชุนแกพูดเหมือนในหนังถ้าเป็นในหนังแกคงเป็นนางเอกไปแล้ว แต่รติการู้ว่านี่ไม่ใช่เวลามัวเล่นเธอยกระดับน้ำเสียงและพูดด้วยความหนักแน่นพวกนายลืมไปว่ายืนอยู่ต่อหน้าใครนี่คือคำเตือนสุดท้ายถ้าพวกนายยังข้ามเส้นจะไม่ใช่แค่เสียงานแต่จะต้องยืนเคียงข้างกับผู้หญิงที่พวกนายกดขี่ และวันนั้นจะเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดของพวกนายคำพูดของเธอดังก้องในห้องราวสายฟ้าใบหน้าของทั้งสองเริ่มปรากฏความกลัวขาของพวกเขาสั่นใจเต้นแรงพวกเขาตระหนักได้ว่าผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่นักโทษธรรมดา แต่เป็นพลังที่ไม่อาจหยุดยั้งรติกาดึงบัตรประจำตัวออกจากกระเป๋าซึ่งระบุชื่อตำแหน่ง และประวัติการทำงานของเธอเมื่ออรชุนและวิกรมเห็นพวกเขาคุกเข่าลงต่อหน้าเธอและร้องขอท่านผู้กำกับโปรดให้อภัยเราเราไม่รู้ว่าเป็นท่านเราได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่รติกาสูดหายใจลึกและพูดอย่างสงบฉันให้อภัยพวกนายได้แต่มีเงื่อนไขพวกนายต้องยืนหยัดเคียงข้างความจริงถ้าพวกนายช่วยฉันพวกนายจะรอดแต่ถ้าไม่พวกนายจะกลายเป็นหนึ่งในเหล่าคนชั่วที่ฉันจะไม่ปล่อยไว้ ทั้งสองก้มศีรษะและพูดพร้อมกัน ครับท่านเราจะอยู่ข้างท่านท่านสั่งอะไรเราจะทำตามรติกามองเข้าไปในดวงตาของทั้งสองเพื่อประเมินความจริงใจจากนั้นพูดว่า ถ้าอย่างนั้นบอกความจริงมาทุกคืนเมื่อเรือนจำนี้ จมอยู่ในความมืดเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงที่ไร้ทางสู้เหล่านี้ ห้องนั้นเงียบลงชั่วขณะจากนั้นทั้งสองเริ่มเล่าความลับที่เผยโฉมหน้าอันน่าสะพรึงกลัวของระบบอรชุน และวิกรมเล่าด้วยใจหนักอึ้งถึงวิธีที่นักโทษหญิงถูกดึงตัวออกจากห้องขังในยามค่ำคืนวิธี ที่ตำรวจกลายเป็นอสูรกายฉากการทารุณทั้งร่างกาย และจิตใจที่ทำให้วิญญาณสั่นสะท้าน และวิธีที่ทุกอย่างถูกปกปิดด้วยรายงานปลอม โดยการสมรู้ร่วมคิดของเจ้าหน้าที่ระดับสูง ใบหน้าของรติกาแดงก่ำด้วยความโกรธดวงตาของเธอลุกโชนด้วยไฟแห่งความยุติธรรมเธอยื่นกล้องวิดีโอขนาดเล็ก และไมโครโฟนให้ทั้งสองพร้อมพูดด้วยน้ำเสียงแข็งแกร่ง เก็บสิ่งนี้ไว้จากนี้ไปทุกช่วงเวลาจะถูกบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นในนรกแห่งนี้ จะต้องถูกเปิดเผยต่อโลกอรชุน และวิกรมลังเล แต่รติกามองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ไม่ต้องกลัวพวกนายยังใหม่ที่นี่ยังไม่เปื้อนมือของพวกนายถ้าพวกนายยืนหยัด เพื่อความจริงในวันนี้วันพรุ่งนี้ จิตสำนึกของพวกนายจะขอบคุณ ทั้งสองตกตะลึงและถามว่าท่านรู้จักเราได้อย่างไร รติกายิ้มเล็กน้อยและตอบว่า เมื่อฉันออกปฏิบัติภารกิจฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับทั้งศัตรู และมิตรรวมถึงชื่อตัวตน และแม้แต่ครอบครัวของพวกนาย จากนั้นอรชุนและวิกรมเข้าร่วมกับรติกาอย่างเต็มตัวพวกเขานำกล้อง และไมโครโฟนไปยังส่วนมืดมิดของเรือนจำที่ซึ่งมนุษยชาติถูกฉีกถึงเมื่อค่ำคืนมาเยือนพวกเขาบันทึกทุกอย่างเสียงร้องของนักโทษหญิงเสียงหัวเราะ ของตำรวจที่ไร้มนุษยธรรมการสนทนาที่น่ารังเกียจ และความโหดร้ายที่ถูกซ่อนไว้เป็นเวลานาน ก่อนรุ่งสางรติกาออกจากเรือนจำอย่างเงียบๆ โดยไม่มีใครรู้ตัวเช้าวันต่อมาในห้องประชุมที่สำนักงานใหญ่ เมื่อเธอนำเสนอหลักฐานวิดีโอทุกคนในหน่วยงานตกตะลึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงถึงกับนิ่งเงียบทีมพิเศษถูกตั้งขึ้นทันทีตำรวจที่ก่อความโหดร้ายในยามค่ำคืนถูกจับกุมในวันนั้น เครื่องแบบของพวกเขาถูกปลด และถูกดำเนินคดีหลายสิบคดีการกระทำของรติกากลายเป็นตำนานในกรมตำรวจมุมไบเธอพิสูจน์ว่า หากมีความตั้งใจแน่วแน่แม้ แต่ระบบที่ทรงพลังที่สุดก็สามารถสั่นคลอนได้ นักโทษหญิงวิ่งมาหาเธอคุกเข่าลงด้วยน้ำตาและคำขอบคุณ ท่านช่วยเราออกจากนรกนี้เราเรียกร้องมานานหลายปี แต่ไม่มีใครฟังวันนี้เราได้รับความยุติธรรม เจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่งก้าวมาข้างหน้า และกล่าวด้วยความเคารพ ท่านทำในสิ่งที่ไม่มีใครทำได้ความกล้าหาญของท่านน่ายกย่องรติกาศอบเพียงว่า คนที่ทำผิดภูมิใจในเครื่องแบบและอำนาจของพวกเขา แต่ตอนนี้ความหยิ่งของพวกเขาต้องก้มลงจงจำไว้ว่าความอยุติธรรมไม่มีวันยั่งยืน และความจริงไม่อาจถูกปิดกั้น ด้วยความกล้าความซื่อสัตย์และความมุ่งมั่นรติกาสิงห์ได้เปิดเผยความจริงอันมืดมิด และนำความยุติธรรมมาสู่ผู้หญิงที่ไร้ทางสู้ ซึ่งเป็นเพียงความฝันมาโดยตลอด